Pick a Card นะคะ ใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณตอนนี้นะคะ มี2กองตั้งจิตอธิษฐานเลือกมาเลยนะคะ เขาคนนั้นคือใคร เปิดไพ่สดๆให้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก่อนนะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้ เขาคือใคร Queen of Wands โอ้เท่มากเลยอะ <laughs> คนคนนี้นะคะ เธอมั่นใจ คนที่เลือกกองนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ดูสิ luxury มากๆนะคะ เหมือนแบบสายชิล สายแบบรักตัวเอง สวยหล่อ สวยหล่อเลือกได้อะ ที่เลือกกองนี้ เป็นคน luxury จริงๆนะคะ มีความดูแพง มีความดูแพง มีความแบบว่า เข้าถึง มีความหน้าอะไรนะ หน้าทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ย สวยเนาะ สวยสวยสวยค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณคะ คนที่เลือกกล่องที่1 ใครกำลังคิดถึงคุณนะตอนนี้ เขาคือใคร ดูเหมือนคุณเนี่ยจะชิลนะคะ ในช่วงเวลานี้ ดูมั่นใจในตัวเอง คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวราศีเมษนะ โดดเด่นเมษ พฤษภนะคะ หรือชาวธาตุไฟธาตุน้ำก็ได้ คนที่คิดถึงคุณมีความเป็นแบบ สาย love นะคะ มีความเป็นสาย love มากช่วงนี้ The High Priestess เป็นคนที่คุณรู้อยู่ในใจอยู่แล้ว คุณสัมผัสถึงเหมือนพวกคุณมีโทรจิตถึงกันน่ะนะคะ มีการแบบสื่อจิตถึงกันได้สำหรับคุณแล้วก็เขา คนนี้มีความเป็น ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนชัดเจนมากเลย คือคนรักคุณนั่นแหละเห็นไหมสองถ้วย คนคนนี้เหมือนแบบเฮ้ยเรามาออกเดทกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ มีความคลั่งไคล้มีความเสน่หา คนคนนี้จะเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ คุณได้เป็นอย่างดี ถ้าไม่ใช่แฟนคุณนะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้เขาอยากจะมาเจอคุณ นะคะ เขามีความแบบ รู้สึกมันมีบางอย่างที่มันผูกพันกับคุณมากๆ แล้วอยากมาเจอคุณ อยากนัดคุณออกเดท หรืออยากมาหาอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่เลือกกองที่1 Temperance เขาสับสนว้าวุ่นน่าดูนะคะ สับสนว้าวุ่นน่าดูเพราะคิดถึงคุณแหละ Ten of Wands เขามีความมุ่งมั่นอย่างมากๆนะคะ ตอนนี้อะชัดเจนเลยนะคะ ว่าคนคนนี้จะเป็นชาวธนู ชาวกรกฎ ชาวมีนก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าหลงเสน่ห์คุณมากๆ หลงเสน่ห์คุณ อยากมาหาคุณ อยากที่จะมาเจอคุณ อยากจะนัดคุณ แต่คุณก็สัมผัสได้ว่าเขาคนนั้นคือใครเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ตอนนี้คนที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละ เขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนะคะ อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เขาไม่ค่อยกล้านะคะที่จะก้าวแบบล้ำเส้นเท่าไหร่นะคะเขามีความเกรงใจคุณมากๆอาจจะเป็นเนื่องจากสภาพในเรื่องของครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆเขากลัวแบบล้ำเส้นความสุขคุณเขากลัวคุณจะแฮปปี้หรือเปล่านะคะเขามีความกังวลใจแล้วก็แบบแอบส่องคุณน่าดูเลยนะคะแต่ที่แน่ๆคนคนนี้มีความปรารถนาคุณอย่างมากๆนะคะแต่ว่าเขากลัวที่จะแบบว่า เอ้ยไปพื้นที่ส่วนตัวคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มีความกังวลคือมีความกังวลว่า คุณจะ 100% กับเขาไหมประมาณนี้นะคะและตอนนี้ก็คือส่องคุณอยู่ด้วยถ้าคุณไม่มีแฟนคนคนนี้แอบชอบคุณอย่างหนักค่ะเลิศ โอเคค่ะไปกอง2ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1กอง2เดี๋ยวจะใช้เด็กไหนดี ได้แล้วค่ะเอาอันนี้ดีกว่า มาคนที่เลือกกองนี้นะดู inner คุณสัก3ใบก่อนนะคะ โอ้ คุณน่าจะเป็นใครสักคนนะคะที่มีความแบบ มีมาดมีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่ <laughs> เป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ก็จะมีความเป็นอยากรู้อยากเห็นอยู่นะ อาจจะช่วงเวลานี้นะคะคุณบล็อกใครใครบล็อกคุณหรือเปล่าแล้วคุณไปส่องเขาอ่ะ คุณไปส่องเขาว่าเมื่อไหร่จะ unblock <laughs> นะคะมีความอยากรู้อยากเห็นนะคะถ้าคุณบล็อกใครนะคะคุณอาจจะทำตัวเป็นแบบว่าเฮ้ยมางอฉันสิรออยู่นะยิงยิงนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนคุณก็บางทีคุณจะรู้สึกว่าอยู่ใน comfort zone แต่ถ้าสมมุติว่าคุณโสดนะคะคุณก็อาจจะแบบมีใครสักคนอยู่ในใจแต่ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกก็ได้ถ้าคุณโสดแต่สมมุติว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์อยู่นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนแบบ มีบางเรื่องที่งอนกันหรือเปล่านะคะสิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คืออีโก้นะคะสำหรับคุณกับ คนคนนี้มาดูอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นความรักไหมใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้คะ โอ้โหคิดถึงหนักด้วยนะคะก้าวไม้ขึ้นมา ใครกำลังคิดถึงคุณ คนนี้ชัดเจนนะคะจะเป็นชาวธาตุลม จะเป็นชาวธาตุลม นะคนคนนี้น่าจะ มีความแบบ ไม่ใช่ชัดเจนมีความแบบ ทุ่มเทนะคะในความสัมพันธ์ถ้าสมมุติคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะ สายเปย์อ่ะคนคนนี้น่าจะเป็นสายเปย์หรือคนที่แบบมีอะไรมีความชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบความยุติธรรมแล้วชอบช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยจะเป็นคนที่รอมชอมไม่ชอบการทะเลาะนะคะเด่นชัดจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ แต่จะเป็นคนที่ถ้ามีความสัมพันธ์เขาก็จะจริงจังนะ เดี๋ยวใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณ โอ้หนึ่งในนั้นก็จะมี ครอบครัวคุณด้วยนะคะที่คิดถึงคุณตอนนี้ โอเลิศนะคะ The Sun ขึ้นมาเลย ของคุณนะคะ จะมีครอบครัวที่คิดถึงคุณ แล้วก็มี นี่ลูกหนี้เหรอ ไม่ใช่ <laughs> จะมาขอยืมเงินเหรอ ไม่ใช่ โอเค ถ้าคนที่คิดถึงคุณตอนนี้บอกไว้เลยเป็นธาตุลม อาจจะเป็นราศีตุล ราศีสิงห์ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ มาขอดู inner เสริมหน่อยนะคะ ทำไมคะ ทำไมเขาคิดถึงคุณ มีความกังวลใจค่ะ มีความกังวลใจ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนต้องทำใจกับอะไรบางอย่าง ถ้าคุณกับความสัมพันธ์เป็น long distance หรือว่าทางไกล อันนี้น่าจะเครียดพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นเครียดในเรื่องของการ support อยู่หรือเปล่า แบบมีการช่วยเหลือกันทางด้านการเงิน ถ้าเขาช่วยเหลือคุณ คุณช่วยเหลือเขาน่าจะเครียดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็เป็นความสุขนะคะ เพราะว่าความรักนะคะ หรือแม้แต่ครอบครัวก็ได้นะคะ ที่มีความกังวลถึง เกิดขึ้นก็ได้ ตอนนี้ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเดินทางด้วยนะคะ คุณจะเดินทางไปหาใครหรือเปล่า เพราะคนนี้อาจจะคิดถึงคุณ หรือจะมีใครสักคนเดินทางมาหาคุณ มันเป็นแบบ อาจจะเป็น long distance นะคะ คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน สมมติว่าคุณมีครอบครัวคุณมาทำงานทางไกลอย่างเงี้ย คนในครอบครัวคิดถึง หรือรวมไปถึงนะคะ คนรักที่แบบไม่ได้อยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย มีความกังวลใจกับระยะทางเกิดขึ้น ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะตอนนี้ ก็อยากมาหาแหละ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนความสุขมันคือ สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือทางไกลนะคะ แล้วก็ความต่าง บางคนก็ต่างทางด้านอายุก็มี ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร ถ้าสมมุติว่าเป็นความสัมพันธ์ ก็มีความจริงใจนะ แต่บางทีอ่ะ ก็จะเป็นอะไรที่แตกต่างกัน แล้วก็อีโก้แรงเสียเหลือเกิน เขาว่าคุณนะเนี่ย เขาว่าคุณอีโก้แรง แต่เขาก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นสิ่งอื่นที่คนอื่นคิดถึง ก็น่าจะเรื่องความกังวลนะคะ กับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ ก็เป็นห่วงความใจร้อนของคุณ น่าจะเป็นคุณแม่คุณนะคะ โอเคค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ